ภาพบรรยากาศการร่วมแรงร่วมใจ ลูกนิมิตน้ำหนักสามร้อยโลเบาเหมือนนุ่น สาธุค่ะ เนื้อหาของคลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ในบรรยากาศของการส่งงานนะคะ ช่วงเวลาการลงลูกนิมิตนะคะลงสู่แท่นที่แต่ละวัดจัดเตรียมไว้ก็จะมีการลุ้นนะคะเพราะว่าโอกาสที่จะมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ แทบจะไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าโบสถ์หลังหนึ่งจะมีโอกาสแบบนี้แค่ครั้งเดียวนะคะญาติโยมนะคะพี่ป้าน้าอาก็อยากมีส่วนร่วมในบุญนะคะ ก็อยากจะนำแรงกายของตัวเองนะคะมีส่วนในบุญลูกนิมิตนะคะนั่นคือบุญหนึ่งในบุญที่มีส่วนในการต่อยอดสืบทอดพระศาสนานะคะ สนุกค่ะ ทีมงาน อัดมาหลายคลิปนะคะขออนุญาตลงหมดเลยนะคะเพราะว่าภาพแห่งบุญนะคะดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะสำหรับผู้จัดทำคลิปแล้วก็ทางร้านนะคะชอบดูนะคะดูไปแล้วก็น้อมใจไปนะคะรับบุญกับเขาด้วยนะคะการส่งงานที่จังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้อบอุ่นมากเลยทีเดียวนะคะเสียดายจังเลยนะวันนี้ที่ท่านเจ้าภาพใหญ่นะคะก็คือคุณผ่องพิษมณีระพีพัฒน์ไม่ได้มาด้วยตนเองนะคะแล้วก็พี่ผ่องจะเดินทางมาถวายส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะญาติโยมมากันเยอะมากเลยทีเดียวนะทราบว่าโบสถ์หลังนี้สร้างเสร็จนะคะนานแล้วแต่ยังไม่ได้มีการฉลองนะคะพี่ผ่องพิษเป็นผู้นะคะเปิดบุญใหญ่ในครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านนะมีความดีใจกันมากนะที่จะได้ฉลองโบสถ์สักทีนะคะแต่ว่าก่อนจะฉลองก็ต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เนื่องจากว่าโบสถ์ค่อนข้างที่จะสร้างเสร็จนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการฉลองนะคะนำภาพให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะนี่เป็นใบเสมาที่พี่ผ่องนะคะ เป็นเจ้าภาพนะคะรวมทั้งลูกนิมิตด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ